มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์พบกับขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีเรียกได้ว่าถูกคู่มากเลยนะครับคู่นี้ไฟแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านทับทิมทองชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะฮะแลกนับกันไปคนละนับนะครับแต่ว่าท้ายสุดทับทิมทองเนี่ยออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่านะครับและที่ผมบอกว่าถูกคู่นี้เพราะว่าสองไฟล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยแพ้มาเหมือนกันนะครับแพ้น็อกคนละไฟเลยได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เดือดแน่นอนนะครับย้อนกลับไปในไฟที่เจอกันเนี่ยก็สไตล์การต่อยอะไรเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแลกหมัดแลกอาวุธกันต่อเนื่องดีจริงๆส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่หมัดนั่นแหละเพราะว่าอาวุธคมกันทั้งคู่นะครับออกหมัดได้ดีกันทั้งคู่เลยก็คืออยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนอาวุธก่อนนั่นแหละแต่ว่าความต่างที่ผมมองเห็นนะคือทับทิมทองเนี่ยจะมีเชิงมากกว่านิดหน่อยนะครับในการโยกหลบอาวุธบ้างมีความเก๋าเข้ามาช่วยบ้างแบบนี้ทับทิมทองจะทำได้ดีกว่าขุนศึกก็จะมีลูกสดอายุน้อยกว่าประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยได้สดกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ชั้นเชิงอาจจะดูเป็นรองทับทิมทองอยู่หน่อยแหละในสายตาผมนะเพราะฉะนั้นไฟนี้วนมาเจอกันอีกก็มองยากเหมือนกันนั่นแหละครับคงเหมือนไฟแรกนั่นแหละใครพลาดโดนอาวุธก็น่าจะร่วงเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมยังคงชอบทับทิมทองนะครับผมยังคงชอบความเก๋าที่มีมากกว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าไฟนี้ความเก๋าจะช่วยได้ไหมนะเพราะว่าทีมสอเดชพันธ์ก็น่าจะแก้เกมมาอย่างหนักเลยแหละเพื่อล้างแค้นได้นะฮะไฟนี้ยิ่งแพ้มาสองไฟติดแบบนี้เหมือนกันคงไม่มีใครอยากแพ้เป็นไฟที่สามแน่นอนนะครับรอชมรอเชียร์ครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านลำน้ำโขง VS มวยไทยพบกับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์คู่นี้เนี่ยไปเจอกันในห้ายกมานะครับเป็นทางด้านชาติมังกรชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์นะครับเพราะว่าลำน้ำโขงเนี่ยโดนอาวุธชาติมังกรแผลแตกน่ากลัวนะครับกรรมการก็เลยจับไปสไตล์การต่อยเนี่ยแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับชาติมังกรเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่หลากหลายครับจังหวะฝีมือดีรอจังหวะออกอาวุธแข้งขึ้นก้านคอแข้งขึ้นสูงเนี่ยก็ออกได้ดีทำได้ดีนะครับอาวุธอื่นๆก็มีครบเลยส่วนลำน้ำโขงเนี่ยเป็นประเภทที่ซ้ายหนักๆซ้ายแรงๆอะครับผมแบกหมัดไปซัดหน้าอะไรทำนองนั้นแหละมีแข้งที่ออกได้หนักมีหมัดที่ได้ลุ้นน่ากลัวเลยอาจจะไม่ค่อยมีความหลากหลายจังหวะฝีมือเหมือนชาติมังกรนะครับเป็นประเภทที่เน้นเดินบู๊เดินทำอย่างเดียวเลยฟอร์มในรายการของทั้งคู่เนี่ยลำน้ำโขงเนี่ยต่อยเยอะกว่านะครับห้าไฟชนะสามแพ้สองส่วนชาติมังกรเนี่ยมาต่อยในรายการเพียงไฟเดียวนะครับเปิดตัวมาก็แพ้น็อกเอาท์ให้ขุนพลน้อยไปเลยนะฮะแต่หลังจากเปิดตัวไม่ค่อยสวยชาติมังกรไปต่อยห้ายกก็ถือว่าดูดีเลยนะครับผมไปต่อยห้ายกมาห้าไฟนะครับก็เป็นการชนะสามแพ้สองหนึ่งในนั้นก็คือชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ลำน้ำโขงนี่แหละฟอร์มก็ถือว่าโอเคเลยใช้จังหวะฝีมือได้ดีแต่ไฟนี้จะมาแก้มือกันในมวยวันนวมเล็กเนี่ยก็ เอียงๆไปทางลำน้ำโขงนะ ก็อย่างที่พูดไปครับหมัดหนักซ้ายหนักๆเลย เดินบู๊เดินทำตลอด ถ้าชาติพยัคฆ์จังหวะฝีมือวางแผนมาไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยก็อาจจะโดนหมัดของลำน้ำโขงหลับได้เลยนะ แต่ถ้าลำน้ำโขงเนี่ยเดินบู๊เดินทำต่อยไม่โดนไปแพ้จังหวะฝีมือของชาติพยัคฆ์ก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีความแพรวๆอะไรมากมายนะครับ อย่างที่พูดไป แต่ว่าท้ายที่สุดครับไฟนี้มวยวันนวมเล็กครับหมัดหนักกว่าได้เปรียบนะฮะ จังหวะฝีมือเนี่ยถ้าไม่ดีสุดจริงๆเนี่ยเอาอยู่ยากนะครับ เราเห็นมานักต่อนักแล้ว